ปึ๊บปั๊บโป้ง ไปกันต่อครับไปกันต่อหรือเราว่าเราต้องยืนกลางประตูวะนี่นี่ต้องยืนตรงกลางเนี่ยเพราะว่าอยู่ตรงกลางเขาบอกว่าดีสุดนะผมนะ นี่นี่ต้องยืนตรงกลางเนี่ยเพราะว่าอยู่ตรงกลางเขาบอกว่าดีสุดนะผมนะ
ใจ ตัวเอง
การอยู่ตรงกลางเขาบอกว่าดีสุดนะผมดังนั้นแล้วก็เอ้ยอะไรขึ้นมามันมันขึ้นว่าจากเทคนิคคืออะไรไม่รู้ว่า เอ้า ได้แล้วทุกคน น้องๆคนไหนกำลังมองหาร้านกด game pass ราคาแสนถูกหรือกำลังหาร้านเติม Robux ราคาสุดคุ้มต้องที่นี่เลยร้านลิงกังบริการกด game pass Blox Fruits Blade Ball Anime Adventure Anime Champion Simulator และเกมอื่นๆอีกมากมายและไม่เพียงเท่านั้นยังมีบริการกดไก่ตัน Blox Fruits หกหมัดสุดโหดหรือยังมีไก่เพชร Anime Adventure ต้องที่นี่เลยร้านริงกังลิงก์อยู่ด้านล่างครับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งกับ Toilet Tower Defense เบสมือทอง จะลากยาวไปไหนวะเนี่ย วันนี้พี่ได้ ไอ ดี จากน้องมาอีกแล้วนะครับผมน้อง request ตัวมาด้วยนะว่าอยากจะได้ตัวอะไรนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมนะก่อนจะเริ่มนะฝากน้องๆกดไลค์พี่หน่อยนะถ้าน้องๆกดไลค์ให้พี่นะน้องคนนี้จะไม่เกลือนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันครับผมโอเคนี่นะผมนะโอ้ยชุดเองมันพิลึกมากเลยนะ <laughs> โอเคครับผมวันนี้เราก็มาหน้าตู้กันนะผมนะตัวที่น้อง request มานะครับผมนะเป็นตัวนี้ครับผม Upgrade Mage Camera Man นะครับผมนะน้องบอกว่าอยากได้มาก มีงบหนึ่งแสนนะครับผมทุกคนเดี๋ยวมาดูซิว่าพี่นั้นจะได้หรือเปล่านะครับผมจะใช้งบเท่าไหร่นะครับผมนะมาเดี๋ยวเราจะเปิดกันแบบที่ไม่ต้องใช้สูตรอะไรก่อนนะครับผมโอ้โหพี่เห็นเสื้อแล้วพี่แบบว่าใจเกเรมาก <laughs> กล่องร้อยพอน่าจะเปิดกล่องพันมันแพงนะครับผมนี่นะครับผมมาดูซิว่าจะกี่ทีได้นะครับผมนะจะกี่ทีได้แต่พี่ว่าอันนี้น่าจะออกง่ายกว่าเอ๊ะน้องมีคูณไหมนะ พี่จะกดคูณให้น้อง boost อุ้ยมี boost ตั้งเยอะขอใช้อันนึงนะไอ้หนูอ่ามาทุกคนไปดูกันว่าพี่จะใช้ money เท่าไหร่ในการเปิดหานะครับผมมาปุ้งโอ้โหดอกแรกมาถือว่าเจิมเราเจิมก่อนไม่รู้ว่าน้องอยากได้ godly หรือเปล่านะทุกคนพี่ไม่รู้ว่าน้องอยากได้ godly หรือเปล่าเนาะน้องมี godly หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมนะขอเช็คก่อนนะน้องมี godly ตัวนั้นไหมน้องก็ยังไม่มีนะรู้สึก ก็แถมๆไปแล้วกันนะ แถมๆไปนะผมมาดูกันว่าพี่จะได้ตอนไหนเออเอ้า
Oh my god! Wow!
เกินไปหรือเปล่า bess เกินไปไหมอะ bess กดสองทีแล้วได้เลยอะมันเกินไปหรือเปล่า คลิปมันจะจบไวเกินนะดิถ้าไม่ถ้าไม่ไปต่ออะ เอาสักสองตัวสามถ้ามันมาครบสามตัวพี่หยุดให้ มันเกินไป bess มันเกินไปจริงๆ โอ้โห เออหือมาเดี๋ยวพี่ขอใช้สักหน่อยแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าห้าหมื่นไม่ได้ godly หรือว่าได้ตัวแดงไม่ครบสามตัวพี่ก็จะพอแล้วนะฮะพี่ว่ามันต้องมาจากการจากบารมีเสื้อในแน่เลยทุกคน <laughs> ตึ้ม คือ regen มาอ่ะเหลือเก้าหมื่นทุกคน ทีนี้นะครับผมนะเราจะมาใช้สูตรการสูตรเนี่ยเนี่ยพี่คิดเองได้เลยนะทุกคนพี่คิดเองเลยนะผมทุกคน เกต้นไม้นะ <laughs> เกต้นไม้นะผมนะเราต้องเกต้นไม้ทุกคน ปึ้งอืม ปึ้งอ่ะเดี๋ยวเราไปแบบรัวๆเลยนะผมนะเราเราไปไปแบบรัวๆดูซิว่าเกต้นไม้เราจะได้หรือเปล่านะ godly
A few moments later.
เก้าหมื่นแล้วพี่แล้วมันจะมาแค่รอบเดียวเหรอจริงๆถ้าเราจบไปแล้วอ่ะมันก็จะเท่แล้วไงแต่มันไวไปอ่ะ คือมันไวไปอะนะเฮ้ยพี่จะออกไปบ้างดิพี่อ่าเห็นสนายงั้นไม่ดีแล้วเห็นข้างนอกแล้วกันเออ เฮ้ยพี่ว่าเกต้นไม้มันไม่ work แล้วตอนนี้ดังนั้นเดี๋ยวเราลองใช้การเกเสาไฟแทนอือ อือเกเสาไฟก่อนนะครับผมเกเสาไฟก่อนแล้วก็ไปเปิดเลยปึ๊บปั๊บโป้ง ไปกันต่อครับไปกันต่อหรือเราว่าเราต้องยืนกลางประตูวะนี่นี่ต้องยืนตรงกลางเนี่ยเพราะว่าอยู่ตรงกลางเขาบอกว่าดีสุดนะผมนะ นี่นี่ต้องยืนตรงกลางเนี่ยเพราะว่าอยู่ตรงกลางเขาบอกว่าดีสุดนะผมนะ
ใจ ตัวเอง
การอยู่ตรงกลางเขาบอกว่าดีสุดนะผมดังนั้นเราก็ อัปเกรดไททันซีนีมาแมนจากเททนิกอะไรอ่ะเอ้ยอะไรขึ้นมามันมันขึ้นว่าจากเททนิกคืออะไรไม่รู้ว่า เอ้า ได้แล้วทุกคน โอ้โหแล้วไม่เห็นด้วยนะครับผมนะเอาเป็นว่า เอ้ยเราเปิดให้ได้ถึงห้าหมื่นดีกว่าแล้วมันจะได้อะไรบ้างนะทุกคนขอขอนะขอนะ เดี๋ยวเรารอดูว่าเราถึงห้าหมื่นเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่ดีกว่ามันไวเกิน แต่พี่ไม่เห็นนะพี่หรือพี่พี่ไม่ได้ตั้งใจมองขนาดนั้นเหรอพี่มองไม่ดีเหรอเนี่ย แต่พูดถึงนะ bess มือทองนี่มันมันห้ามกันไม่ได้จริงนะคำว่า bess มือทองเนี่ยคือมันแบบ godly สองตัวเงี้ยอะแต่ได้แล้วนะ godly นะเมื่อกี้เราได้ godly แล้วนะ พี่เห็น achievement มันเด้งมาเว้ยแล้วพี่ก็แบบอะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยหรือเราใช้สูตรหน่อยดีกว่า มาทุกคนเดี๋ยวเราไปเอ่อ ไปเกแท่นแท่นหินหน้าหน้าตู้ดีกว่า แล้วแบบว่าตัวแดงมาอีกสักสองตัวอะไรเงี้ยไปเกเสร็จแล้วไปครับผมไปเกเสร็จแล้วไปเลยเกเสร็จแล้วไปเลย บุ้ง บุ้ง ไปเลยไปเลยนะผมนะไปเลยมาดูว่า ห้าหมื่นจะได้อะไรบ้างตัวแดงก็ได้ godly ก็ได้แสดงว่าน้องเขาไม่เคยเปิดได้ godly เลยเหรอตั้งแต่เล่นมาพี่ที่เปิดให้คนแรกหรือเปล่าเนี่ย
Wow.
เกินไปเป้า bess สูตรสุดท้ายไม่หวังไม่ผิดหวังนะผมแล้วมันไม่ได้หรอกนะมันก็เป็นไปได้ยากอยู่แล้วที่เราจะได้นะผมนะได้ที่เหลือนะ โอ้โห ปุ้งปุงโอเคนะครับผมน้องๆ อันนี้ก็คือผลพลอยได้จากที่พี่เปิดให้น้องเข้ามาเนาะก็ได้มาเป็นอัปเกรดเมดซีนีมาแมนนะครับผม camera man สิแล้วก็ทางด้านของอัปเกรดไททันซีนีมาแมนเนาะก็ก็ได้ godly มาตัวหนึ่งแล้วก็ได้ตัวแดงมาตัวหนึ่งแล้วครับผมโอ้โหพี่นี่ว่าสุดยอดเลยนะครับผมถือว่า bess มือทองก็ยังยังไม่เกลือนะครับผมอยากมี อี พี ที่เกลือว่ะเกลือ อี พี ไหนมันจะเกลือบ้างหรือเปล่าวะเนี่ยเออจริงเลยนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ลงทุนไปประมาณ ห้าหมื่น นะผม ห้าหมื่น นิดๆเนาะก็ได้ดั่งใจน้องเขานะครับผมนะถ้าพี่เอาเลยเท่านั้นมันก็จะไม่มีคลิปมันจะประมาณนาทีเดียวอ่ะมันก็เลยดูแบบเฮ้ยมันก็เกินไปอ่ะทุกคนก็เลยแบบว่าแถมให้น้องเปิดสักห้าหมื่นแล้วกันก็ได้ godly มาหนึ่งตัวแต่พี่ไม่รู้ว่าน้องจะโอเคหรือเปล่าแต่พี่ว่าน้องเขาน่าจะโอเคนะเพราะว่า godly อ่ะโอ้โหได้ godly แล้วได้ครั้งแรกด้วยนะมันเหมือน achievement unlock อ่ะพี่ไม่รู้ว่าน้องเขาได้ครั้งแรกหรือเปล่านะครับผมก็ประมาณนี้นะส่วนใครสนใจก็ฟาร์มเงินมาหนึ่งแสนนะครับแล้วก็ทักมาคุยกับพี่ได้ว่าอยากได้ตัวอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปเปิดให้แบบนี้นะครับผมนะใครที่ดวงไม่ดีทักมาหาพี่นะน้องนี่ไงแล้วสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมาดูว่าพี่จะเล่นอะไรในแบบนี้นะครับผมสวัสดีครับพี่คือบิยอน โนนี่ อุ้ยเสียงหลง